กีตาร์โปร่งนี่ดูสเปคยังไงครับเสียงดีไม่ดีไม้กับ
กีตาร์
nut ซะเป็นส่วนมากไหมครับ
มากับนัด
โอ้ยกีตาร์โปร่งนี้เอาอย่างนี้เลยครับผม
คุณแป๊บผมไปเยี่ยวแป๊บ
ผมขอพูดอย่างนี้เลยนะครับถ้าในส่วนของผมนะ เดอะเขาเรียกว่าประชันกันด้วยราคาเลยดีกว่าครับผมคือถ้าถูกนี้ก็คือคุณจะหาเสียงนี้นี่ก็คือคุณต้องหูก็คือต้องแน่จริงๆครับผมก็คือคุณต้องคัดสรรมหาศาลเลยครับแต่ถ้าคุณซื้อดีหน่อยก็คือหลัก
อืม
ก็คือราคาหลักหมื่นหมื่นกลางๆขึ้นไปอย่างเนี้ยอาจจะโอเคหน่อยครับผมนั่นแหละแต่ถ้าถูกลงมานี่ครับผมคุณอย่าหาดีมันไม่ง่ายๆเหมือนไฟฟ้าครับผมถ้าไฟฟ้านี่เหมือนว่าครับผมมันขับเขาเรียกว่าขับด้วยกำลังไฟฟ้าไอ้ขับด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เลย แต่กีตาร์โปร่งนี้คือชัดเจนเลยครับคุณดีด
อืม
pure อะคูสติก <laughs> ไม่ต้องไปเสียบแจ็คเลยครับ มันออกเลยครับผม
อืม
อืม นั่นแหละคือนั่นแหละเป็นดูเป็นเหมือนถ้าเป็นไปได้จากญี่ปุ่นมือสองมาที่ป๋าแอดได้ไปมันไม่ใช่ทุกตัวอย่างไรเป็นที่เบนจะไปเจออย่างนั้นถูกไหมครับ
อืม
เออแต่ถ้าเหมือนมาตินนั่นเป็น
มันอย่างนี้ฮะมันอย่างนี้ฮะ
เออ
อืมคืออย่างนี้คือกีตาร์โปร่งอ่ะมัน ถ้าถามผมนะกีตาร์โปร่งอ่ะ ถ้าผมใช้สายตาของคนที่ไม่มีความรู้เรื่องกีตาร์โปร่งมองนะ กีตาร์โปร่งเนี่ย
อืม
มันจำแนกประเภทยากกว่ากีตาร์ไฟฟ้า กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเห็นเลยว่า
ใช่ครับ
Strat เห็นเลยว่า Tele เห็นเลยว่าเป็นทรงล็อก
อ่า
Ibanez เห็นเลยว่าเป็น Les Paul
ครับ
เห็นเลยว่าเป็น SG เห็นเลยว่าเป็น
เออ
hollow body แต่กีตาร์โปร่งเนี่ย
เออ
แม่งเหมือนกันเลยแต่ว่าต่างกันแค่บางทีก็ไซส์เล็กมั่งเล็กกว่าหน่อยนึงแม่งก็เป็นสีไม้ไม้ข้างหน้าแล้วข้างหลังก็เป็นดำๆสีเข้มๆเหมือนมาฮอก
อ่า
แล้วแม่งก็หน้าตาเหมือนกันต่างกันที่ไซส์แม้จนกระทั่งเวลาคนที่ไม่มีความรู้เรื่องกีตาร์โปร่งเนี่ยเวลาเขามองกีตาร์โปร่งเขาจะมองเป็นไซส์ด้วยซ้ำ
อ่า อืม
เขาจะมองเป็นไซส์เลยนะผมก็งงไซส์41ไซส์42
อืม
เอาเหรอ
ไซส์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเคยเคยได้ยินอยู่นะ
เออกีตาร์โปร่งอ่ะคนปัจจุบันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาคนมันขายอ่ะ มันจะไม่พูดถึงว่ามันคือ shape อะไรมันเป็นแค่ไซส์เล็กเล็กเล็กหรือใหญ่
อ่าแล้วก็
แล้วเขาก็จะมองแล้วเขาก็จะมองแค่ว่า เฮ้ยมึงตัวเล็กหรือมึงตัวใหญ่ถ้ามึงตัวใหญ่มันก็เล่นกีตาร์ใหญ่เพื่อให้เข้ากับมือ
อืม
แต่ในขณะที่กีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยเหมือนที่คุยกับบอยตอนที่อู๋ไปหยิบของมากินเนี่ยกีตาร์ไฟฟ้า
อืม
ไปเยี่ยวไปเยี่ยว
เนี่ยมันมอง shape ชัด Strat ก็คือ Strat มันก็จะเป็น
อืม
shape อย่างนั้นต่อให้มันเพี้ยนมันคงไม่ไปย่อส่วนลงมาอะไรอย่างนั้นมากมายถูกป่ะ Tele ก็คือ Tele
ตามโทร
อืม
Les Paul Tele Les Paul มันก็จะใกล้เคียงเพี้ยนยังไงก็นิดนิดเดียวอ่ะไม่ได้เยอะอะไรแต่กีตาร์โปร่งเนี่ย
ใช่
อืม
หน้าตามันเหมือนกันหมดเลยถ้าเราใช้สายตาของคนที่ดูกีตาร์ไม่ดูกีตาร์โปร่งไม่เป็นอ่ะมันจะเหมือนกันหมดเลย
ใช่
อืม
แม่งเหมือนกันหมดแล้วกูก็เหี้ยอะไรวะเนี่ยฉะนั้นสิ่งที่กูจะทำได้ก็คือกูดูราคา ก็คือแพงหน่อยให้มันตรงคุณภาพแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยกีตาร์โปร่งเวลาสมมุติเราไปอ่ะโกดังญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันวางเรียงเนี่ย หน้าตาจะ
อืม
คือกีตาร์โปร่งเนี่ยผมว่าครึ่งหนึ่งแล้วกัน50%เนี่ย มันจะ copy Martin มา 50%นะ
ใช่ครับ
มัน copy Martin มา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไอ้ยามาฮ่า S310 หรือยามาฮ่าอะไรต่างๆพูดถึงเอกีตาร์โปร่งยามาฮ่าคือ
ครับมอริส
Martin มันคือ Martin ทั้งนั้นเลย ซึ่ง
ใช่ครับมอริสก็เหมือนกันครับเป็น
ก๊อปตรงมาเลยอ่ะ
เสียง ใช่ซึ่งไอเสียงที่คำว่าดีเนี่ยไอเสียงที่ดีหรือไม่ดีมันคือเสียงที่คุณชอบ ทีเนี้ยอันดับแรกเลยคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณชอบกีตาร์ทรงอะไร
อืม
กีตาร์ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าหรือว่ากีตาร์โปร่งเนี่ยทรงสำคัญที่สุด
อืม
สำคัญกว่าไม้เอาไม้เนี่ยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะ
อืม
all solid จะไม้หาเหวไม้อัดอะไรเนี้ยขอทรงก่อนแน่นอนเหมือนคุณซื้อ Strat อ่ะขอทรงก่อนคุณกำเงิน500 บาทถ้าเกิดว่ามีกีตาร์ Strat แล้วมันเป็นไม้อัดก็คุณก็ซื้อไปเล่นเหลือ500 บาท800 บาท1,000 1,200ก็ซื้อไปเล่นเถอะใช่ไหมกีตาร์โปร่งก็เหมือนกัน
อืม
อืม
เสียงก็คือได้ผม
คุณต้องรู้ก่อนว่าทรงที่คุณชอบมันคือทรงอะไรจริงๆอย่างเช่นคุณมาสาย Martin เนี่ยคุณชอบ D T8 ทรง D หรือคุณจะชอบทรง
อืม
OM Triple O คุณดูทรงให้ออกก่อน หรือว่าคุณจะชอบพวก
อืม
J45 ทาง Gibson คุณต้องดูตรงนั้นให้ออกก่อนคุณชอบ Hummingbird คุณชอบ เป็น J200 หรือเป็นอะไรเงี้ยอันดับแรกที่คุณต้องก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณก็ หยิบมือถือมาเปิดเข้าแอป
หา
ธนาคารแล้วคุณก็ดูยอดเงินคงเหลือของคุณ <laughs> นึกออกว่า
ดูหาของหาของว่า
ยอดดูยอดเงินคงเหลือของคุณว่ายอดเงินคงเหลือของยอดเงินคงเหลือของคุณเนี่ยมันจะบอกว่าคุณเลือกอะไรได้
เท่าไหร่วะ
แค่นั้นเองคุณจะเลือกอะไรได้แต่ว่า shape ต้องมาก่อน ถามว่ายอดเงินคงเหลือเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเลือกไม้ได้ไหมคุณจะเลือก all solid ได้ไหมหรือคุณจะอะไรนั้นเท่านั้นเอง
ยี่ห้ออะไรก็
แต่ว่าสำคัญที่สุดคือทรงก่อนคุณไปหาก็ให้ได้ก่อนว่าคุณชอบทรงอะไรจริงๆคุณไปเวลา
อืม
search Google น่ะคุณไม่ต้อง Gibson ไม่กล้า search เลย Gibson ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อหรอกดูไปก็เท่านั้นคือคุณต้องหาทรงแล้วทรงพวกนี้มันก็จะคือ
เออไปเลยอะ
Martin Gibson Taylor อะไรมันอยู่แค่นี้แหละ แล้วไอ้แบรนด์ที่ถูกๆเขาก๊อปมาแค่นั้นเองแล้วหลังจาก
อืม
อืม
นั้นก็
อืม
แล้วคุณก็เลือกทรงก่อนแล้วก็ดูเงินในบัญชีถ้าเงินในบัญชีคุณน้อยคุณก็ไม่ต้องเลือกมากหรอกเอาทรงให้ใช่คุณก็เอาไปเล่นเลยแต่ว่าอันนี้คืออย่าลืมพวกว่าความสมประกอบหย่องไม่อ้าท้องไม่ป่องอะไรพวกนี้คือฝากดูตรงนั้นด้วยเพราะกีตาร์โปร่งอ่ะปัญหาพวกนี้มันจะเยอะแค่นั้นเอง
อืม อืม ของมือสองส่วนมากของสอง
ดูทรงให้ได้ก่อน
อืม
ใช่มันตรงนั้นนะพวกนี้ต้องแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ส่วนไม้กันถ้าถามว่าไม้กับนัดเป็นส่วนมากไหมครับจริงๆอาทรงก่อนส่วนใหญ่ ไม้เนี่ยก็เป็นอันดับสอง
อืม
แค่นั้นเอง
อืม
นัดก็ลองลงมาแล้ว
จริงๆไม้เนี่ยแทบจะไม่ต้องดูหรอกถ้าเกิดงบเงินในบัญชีคุณน้อยอ่ะ จะได้มาฮอกหรือคุณได้ไม้อะไรคุณก็ซื้อเถอะมันเอาขึ้นจริงเว้ยไม่ค่อยต่างมากหรอก เอาจริงๆไม่ค่อยต่างมากหรอกแต่ราคามันต่างมากนึกออกป่ะ โอเคถ้าเกิดคุณมีตังค์เยอะนะนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งเว้ยนึกออกป่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีเงิน 2,000 3,000 เนี่ยเอาทรงอย่างเดียวพอมึงซื้อไปเถอะแล้วก็สภาพให้มันใช้ได้คือสภาพมันโอเคอ่ะ
เออเออแล้ว
แค่นั้นแหละ แต่ถ้าเกิดมีตังค์นะไปซื้อแบรนด์ก็ได้ แค่นั้นเอง